สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซันไลท์และนี่ก็เป็น episode ที่ 2 ของการไปผจญภัยที่เขาชนไก่ของซันไลท์นั่นเอง นี่ก็กำลังอยู่ที่แถว ตอนที่เขากำลังจัดรวมแถวกันอยู่ ตอนนี้กำลังรวมคน คนเต็มไปหมดเลยเห็นปะ กำลังจะตรวจอุณหภูมินะ เดี๋ยวอาจารย์จะ แอบถ่ายให้ดู
36.5 36.7 36.7
36.5 ตอนนี้รถก็กำลังเคลื่อนตัวออกจากศูนย์ฝึกเรียบร้อยแล้ว ด้วยความที่ซันยังไม่ได้นอนเลย คือเดี๋ยวซันจะหลับ โอเคเดี๋ยวซันหลับก่อนแป๊บนึงตื่นมาก็คงจะเขาชนไก่เลยแหละ ซันก็ลงจากรถแล้วตอนนี้ประมาณ 9:30 โอเคซันอยู่ที่วัดป่าเลไลเขาบอกว่าจะต้องอยู่ที่นี่ก่อนพวกอุปกรณ์ภาคสนามอื่นๆอ่ะถูกทิ้งไว้ที่รถหมดเลย มีฝนตกตลอดทางที่ซันมาเลย
อาจจะโดนสัตว์ร้ายอาจจะโดนลุงกัดได้
หลังจากที่ซันลงจากรถแล้วก็จะมี การเรียกรวมซันก็รวมอยู่ตรงบริเวณนี้
มาเข้ารับการฝึก
ถ้าเกิดจะเป็นห่วงว่าอาหารอ่ะ
สถานีต่อไป
มันจะไม่มีขายใช่ไหม
หลังจากนี้นะพวกเราก็จะไปทำการ
มีขายเยอะมากเลยบริเวณนี้
ฝึกนั่งสมาธิ
ซึ่งซันจะต้องมาอยู่ที่นี่ก่อนที่จะไป
สมาทานศีล
เขาชนไข่ไป
เดินจงกรม
เขาชนไก่
ฉะนั้นแล้วท้องเราต้องให้
ซันก็สามารถซื้อของกินรองท้องไว้ได้ โอเค เดี๋ยวซันไปซื้อของกินก่อนนะและห้องน้ำที่นี่ก็มีเหมือนกัน
หนักเข้าไว้นั่นเอง
เป็นโถส้วมแล้วก็มีประตูปิด เรียบร้อยดีก็ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไร แต่ปริมาณห้องน้ำก็อาจจะไม่เพียงพอกับคนทั้งหมดที่มาที่นี่นะ ซันก็กำลังจะกลับขึ้นรถ อันนี้จะเป็นการไปเขาชนไก่ของจริงและ อันนี้เหมือนมาพักเที่ยวมากกว่า เดี๋ยวไปเจอกันที่เขาชนไก่ ซันก็ขึ้นรถมาแล้ว
สวมหมวกเรียบร้อยสัมภาระอย่าลืมไว้บนรถทุกอย่างรับทราบ
ทราบ
ไม่มีการว่าผมลืมโทรศัพท์ลืมกระเป๋าตังค์อย่าไปรับผิดชอบตรวจดูเองดูแลตัวเอง
ก็มีฝนตกตลอดการเดินทางเลย แต่ตอนนี้รู้สึกฝนจะหยุดตกแล้ว ก็ ที่เขาชนไก่ก็น่าจะเปียกแฉะ เต็นท์นี้น่าจะเละมากเลยเนาะ และนี่ก็คือเต็นท์ ตื่นเต้นอ่ะ เราก็ต้องลงแล้ว ซันก็ต้องวางกระเป๋าแล้ว มาถึงแป๊บเดียวก็ต้องวางของแล้วเนี่ย ซันก็กำลังเดินทางออกไปตรงถนน โอเค หลังจากที่ซันไปที่เต็นท์มาแล้วเมื่อกี้นี้ซันก็ได้ไปปฏิบัติธรรม จะมีฐานหนึ่งจะเกี่ยวกับการนั่งสมาธิเดินจงกรมแล้วก็สวดมนต์ซันก็เรียบร้อยมาแล้ว หลังจากนั้นปุ๊บซันก็จะไปกินข้าวโดยการไปรับถาดมา แล้วก็นั่งกินข้าวเลย เมนูข้าววันนี้ใช่ไหมเมนูข้าววันนี้เป็นไก่ต้ม รู้สึกจะเป็นต้มยำแต่ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวแล้วก็เนื้อไก่เปื่อยอร่อยมาก มีไก่จ้อคืออร่อย รู้สึกโอเคเลย แต่ถาดอาจจะสกปรกไปนิดนึง ซันกินข้าวเสร็จแล้วซันก็ต้องไปเก็บจานล้างจานมันจะมีกะละมังไว้ล้างจานเป็นแบบขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนมีน้ำที่เป็นน้ำยาล้างจานมีน้ำเปล่าอะไรพวกเนี้ย และซันก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ซันกำลังรอต่อแถวเติมน้ำในกระติกน้ำนี่กระติกน้ำแบบนี้ซันก็กำลังรอที่จะไปโดดหอ ซึ่งครูเขาบอกว่าครั้งเนี้ยจะเป็นครั้งแรกของรดปี2ที่จะได้โดดหอ คือปกติแล้วรดปี3จะได้โดดหอแล้วก็จะได้ปีกใช่ไหมแต่ครูเขาเห็นว่าการที่ปี3เนี่ยมีปีกก็ไม่รู้จะไปทำอะไรใช่ไหมเพราะบางคนก็ไม่เรียนปี4ปี5อะไรอย่างนี้เขาก็เลยให้ ตั้งแต่ปี2เลย แล้วเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ซันก็กำลังรอในการที่จะ ไปโดด ตื่นเต้นจังเลย ด้วยความที่ซันรอมานานมากตั้งแต่บ่าย เท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะบ่าย4 โมงอยู่แล้วซันยังไม่ได้โดดหอเลยอ่ะแล้วตอนนี้ฝนก็ตกหนักขึ้น จริงๆวันนี้ฝนมันตกทั้งวันแต่มันก็ไม่ได้หนักเท่าวันนี้เลย คือฝนมันตกหนักมาก ซันรอมาถึงหลายชั่วโมงอ่ะแล้วแบบจู่ๆฝนมันตกหนักใช่ปะตอนนี้สนามมันแฉะมากซันก็เลยอดโดดหอเลยอ่ะคือเสียใจมากTT มากเลยอ่ะ ซันก็กำลังเดินกลับมาที่เต็นท์แล้ว สิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดตอนนี้ก็คือกระเป๋าเพราะว่ากระเป๋าซันไม่ได้หุ้มถุงพลาสติกเลยอะซันก็หยิบกระเป๋ามาแล้ว สรุปว่ากระเป๋าซันเปียกด้านก้น มันก็มีเสื้อผ้าอยู่ ก็ไปกินข้าวมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปรับถาดอาหารที่เขาจะให้เก็บรักษาไว้จนกว่าจะถึงวันกลับบ้านถึงจะให้คืนซันทำหมวกรอดอหาย ซึ่งต้องไปซื้อหมวกใหม่ซันก็ได้หมวกมาแล้ว จากร้านขายหมวก ไม่น่าเชื่อว่าจะมีร้านขายหมวกอยู่ด้านหลังของเขาชนไก่นะจ๊ะ ก็ตรงนี้ก็มีทั้งร้านขายหมวกแล้วก็มีร้านอาหารมากมายเลย ก็โอเคเลยอะ ก็ถือไว้ว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกันว่าต้องระวังหมวกให้ดีแล้วกันเนาะ ฮัลโหล buddy นี่คือเต็นท์ของซันเอง นี่ซันได้ buddy ใหม่ ซึ่ง buddy ที่ซันจับคู่ด้วยตั้งแต่มา อยู่อีกหมวดหนึ่งพออยู่อีกหมวดหนึ่งปุ๊บ ก็จะไม่ได้นอนด้วยกันซันก็เลยได้ buddy ใหม่แต่ไม่เป็นไรหรอก buddy ซันคนใหม่ก็เป็นเพื่อนของซันนี่แหละอยู่ห้องเดียวกับซันนี่ซันก็กำลังจะนอนหลับ ก็ใกล้แล้วเหลือแค่ไปอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้า แต่คงจะไม่อาบน้ำเพราะว่า มันจะต้องใส่ชุดนี้ซ้ำอยู่ดีอะเพราะว่า มันน่าจะไม่มีเวลา เพราะว่ากว่าจะใส่ชุดแล้ว เต็นท์น่ะมันขนาดเล็กมากเลยอะคือหัวแทบจะติดแล้วเนี่ยจริงๆ แล้วก็ขนาดความยาวของเต็นท์นะ แบบไม่น่าจะเกิน150เซนติเมตรอะคือมันเล็กมากอะขาเราเลยออกมาเลยอะ แบบแย่มากเลย แล้วฝนวันนี้ก็ตกตลอดทั้งวันเลย ยิ่งตอนจะนอนเนี่ยก็ตกที่นอนของ buddy ซันใช่ไหม มันเปียกน้ำด้วย buddy ซันก็ไม่มีที่นอนเลยตอนเนี้ยซันก็ไม่รู้จะเอายังไง คือก็ เครียดเหมือนกันอะแล้วก็ เดี๋ยวจะต้องตื่นตั้งแต่ตี 5งั้นเดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้แล้วนะ ฝันดีจ้ะแล้วเจอกัน episode หน้า